สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นะคะอิทธิพลของ8ไม้เท้านะคะไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความขยันความกระตือรือร้น8ไม้เท้านี่เรียกว่าวันนี้งานเยอะงานยุ่งนะคะทำงานหลากหลายหน้าที่นะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะช่วงนี้เดินทางไปไหนก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างมีความหงุดหงิดใจระหว่างทางหรือในการเดินทางหรือบางคนเนี่ยก่อนเดินทางก็เช็คตรวจสภาพรถให้ดีนะคะจะได้ไม่ไปเกิดความหงุดหงิดใจนั่นเองนะคะวันนี้คนวันอาทิตย์จะทำอะไรนะคะเรียกว่าระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็อารมณ์นิดนึงอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะคะเดี๋ยวปัญหาเล็กๆมันอาจจะบานปลายใหญ่โตได้นั่นเองค่อยๆวางแผนค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการทุกๆเรื่องราวทุกๆปัญหามันย่อมมีทางออกเข้ามานะคะให้เราเสมอเพียงแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะในช่วงนี้งานก็เรียกว่ายุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวเนาะบางคนนี่ทำงานแบบหัวหกก้นขวิดนะคะหัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นบางคนไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนยังคงต้องทำงานทำหน้าที่ของตัวเองแต่ถ้าใครที่ค้าขายนะคะ ก็เรียกว่ายังมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะแต่ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะระวังยอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้ออาจจะเกิดการตกหล่นหรือตำแหน่งลูกค้าเนี่ยนะคะอาจจะมีการยกเลิก cancel ต่างๆเข้ามาส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าขยันเข้าไว้ค่ะการเงินเรียกว่าคนวันอาทิตย์ยังจัดการบริหารได้ดีนะยังมีรายได้ยังมีการเงินที่ดีเข้ามาหมุนนะคะเพราะฉะนั้นการเงินหลักๆจะได้มาจากงานนะคะมากกว่าใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยก็แล้วกันนะบวกบวกลบลบให้ดีตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะส่วนความรักนะคะวันนี้ก็เรียกว่าถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยต่างคนต่างก็มีงานต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันหรือบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆก็เรียกว่าต้องอภัยให้กันด้วยก็แล้วกันเนาะ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆนะหรือบางคนอยู่ในช่วงของการหยุดพักรักษาใจมากกว่านะคะสุขภาพวันนี้คนวันอาทิตย์นะก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะบางคนแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์บ้างค่ะ เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลยเธอสมบูรณ์แบบในแบบที่เธอเป็นเลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข6และเลข3ค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์นะคะ6ถ้วยนะคะ วนเวียนแวะเวียนอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ สถานที่เดิมๆนะคะอาจจะได้พบเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะ หรืออาจจะได้เจอนะคะ เพื่อนใหม่มิตรใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ วันนี้คนวันจันทร์นะ เรียกว่าถ้ามีเรื่องของการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เพราะอิทธิพลของเด็กถือไม้เท้าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปในสถานที่ที่คุณคุ้นเคยนะคะ หรือว่าเดินทางไปพบเจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าก็ได้ด้วยเช่นกัน การงานยังคงมีความโดดเด่นอยู่นะคะ เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน มีงานใหม่เข้ามา มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา หรืออาจจะมียอดออเดอร์นะคะ แบบฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าการงานคุณก็ยังคงทำงานทำหน้าที่ของคุณเนี่ยได้เป็นอย่างดี แต่งานบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะต้อง มีเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามา ตำแหน่งเพื่อนนะคะ ก็เรียกว่าเข้ามาส่งเสริมไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ การค้าการขายยังมีลูกค้าเก่าลูกค้าบอกต่อเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินมีโชคลาภลอยเข้ามา แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ การเงินวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากคนวันจันทร์ก็ได้ด้วย หรือถ้าคนวันจันทร์การเงินตึงมือก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารตัวเลขเก่าๆจะให้โชคค่ะ ส่วนความรักถือว่าโดยภาพรวมเป็นรักที่ดีนะ ใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันหรือให้อภัยกันด้วยค่ะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัยหรือรักครั้งเก่านะคะ คนเก่าอาจจะวนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งก็ได้ด้วย สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ โดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ นี่เธอเตรียมตัวไว้เลยใครบางคนกำลังวนกลับเข้ามาหาเธอในเร็วๆนี้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข1และเลข0ค่ะ มาดูคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารเด็กถือดาบใจกล้านะคะนะ เรียกว่าใจกล้ากล้าลุยกล้าได้กล้าเสียนะคะ10ถ้วยนะคะ ครอบครัวคนที่ตัวเองรักนะคะ9ถ้วยอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะ เด็กถือดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นดวงของคนที่พร้อมที่จะดูแลปกป้องนะคะ ครอบครัวหรือคนที่ตัวเองรัก แต่เด็กถือดาบข้อเสียอารมณ์ร้อนใจร้อนเหมือนกันนะ เรียกว่าพร้อมบวกพร้อมลุยอยู่ตลอดเวลาต้องมีสตินะคะวันนี้จะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะเดี๋ยวปัญหามันก็จะได้ไม่ตามมาเนาะปัญหาที่เสียนะคะหรือว่าความเดือดร้อนนั่นเองก็เรียกว่าคนวันอังคารตำแหน่งครอบครัวถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักพาครอบครัวพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนนะคะไปปิกนิกไปนั่งชิลๆนะคะก็ได้ด้วยเนาะเรียกว่าตำแหน่งความรักเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวส่วนคนโสดนะคะก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณเต้นเร็วเต้นแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะในช่วงนี้การงานนะคะใครที่ยังทำงานอยู่ช่วงนี้ก็เรียกว่าถามว่ามันก็มีบ้างหงุดหงิดนะคะหงุดหงิดเบื่อเบื่อนะคะบางคนอยากจะหยุดพักนะคะอยากจะพักผ่อนแต่ก็ต้องยังคงต้องทำงานทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะคะแต่ถามว่างานมั่นคงไหมงานก็ยังถือว่ามั่นคงการค้าการขายลูกค้าแน่นนะคะออเดอร์เต็มร้านกันเลยทีเดียวนะตำแหน่งลูกค้าตำแหน่งเพื่อนดีนะคะแต่ตำแหน่งคนวันอังคารเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่เสียเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดนึงก็แล้วกัน ส่วนการเงินนะคะการเงินนี่เรียกว่าเป็นคนที่หน้าใหญ่ใจใหญ่ถึงไหนถึงกันหมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะหมดไม่ว่าหาใหม่ได้นั่นเองการเงินวันนี้หลักๆเลยก็อาจจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวหรือ คนที่ตัวเองรักนั่นเองนะคะแต่ก็ต้องวางแผนให้การเงินให้ดีด้วยนะเพราะว่าบางครั้งนะคะหน้าใหญ่จนเกินไปหรือใจใหญ่จนเกินไปเนี่ยวันข้างหน้าตัวเราเองอาจจะลำบากได้ด้วยโชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภพอได้ค่าขนมนะมีโชคจากครอบครัวมีโชคจากคนรักค่ะสุขภาพนะคะวันนี้อาจจะมีการปวดเมื่อยนะคะช่วงเอวช่วง ลำตัวนะคะบางคนเกิดจากการลุกขึ้นยืนหรือว่าจะเกิดจากการเอี้ยวตัวผิดจังหวะนั่นเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้รับข้อความสำคัญจากใครบางคนค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0และเลข9ค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะคนวันพุธราชินีไม้เท้านะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของงานนะคะความคิดไอเดียนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อนะคะ เรียกว่าราชินีไม้เท้านี่เป็นคนขยันนะคะสามไม้เท้านะคะมองการไกลนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกในเรื่องของการคิดนะคะการวางแผนการจัดการในเรื่องของงานหรือการเดินทางด้วยนะเรียกว่าอาจจะมีข่าวดีเข้ามานะคะหรือจะได้รับข่าวดีจากทางไกลบางคนนี่วันนี้ทำงานหลากหลายหน้าที่นะทำงานหลายอย่างนะคะเรียกว่าอาจจะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะสเตนนะคะเรียกว่างานหลายๆอย่างคนวันพุธคุณยังสามารถที่จะควบคุมจัดการได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ด้วยความสามารถที่คุณมีนั่นเองนะคะเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี่ทำงานได้เยี่ยงผู้ชายคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของงานก็เรียกว่าโดดเด่นนะคะการค้าการขายก็ยังมีความโดดเด่นหรือบางคนวันนี้จะมีดวงของการเดินทางด้วยนะคะเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะ เรียกว่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนหรือบางคนอาจจะเดินทางไปติดต่องานไปพบปะกับลูกค้าก็ได้ด้วยค่ะส่วนการเงินนะคะเรียกว่าการเงินนี่มีแต่ไพ่ไม้เท้าทั้งนั้นเลยนะคะก็เรียกว่าการเงินหลักๆเลยจะได้มาจากงานนะคะจะได้มาจากลูกค้านะคะยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้มากหรือบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางนะคะในการหาเงินในการต่อยอดเงินนะคะบางคนอาจจะกำลังรอเงินอยู่ก็ได้นะโชคลาภนะคะมีโชคจากสัตว์สี่เท้านะคะ ส่วนความรักโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะแต่ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักหาเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักบ้างนะคะอย่างน้อยๆทานข้าวร่วมกันนะคะมันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยเรียกว่า มีความสุขมากขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดนะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองแอบปลื้มใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ได้สนใจคุณนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะวันนี้คนวันพุธโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธกันบ้างค่ะ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐิน่ะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3และเลข8ค่ะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะคนวันพฤหัสนะคะอิทธิพลของดาบนะคะดาบเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคเจ็ดดาบวันนี้จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะต้องรอบคอบนะคะอย่าทำอะไรที่มันดูหวุดหวิดหรือว่าดูสุ่มเสี่ยงจนเกินไปดูจะเป็นอันตรายหรือว่าก่อผลเสียให้กับตัวเองนะคะอิทธิพลของเจ็ดดาบเห็นไหมดูเหมือนคนวันพฤหัสอาจจะมีความลับนะคะมีอะไรบางอย่างที่ปิดปิดบังบังกลัวการถูกเปิดเผยอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะวิตกกังวลนะคะกับปัญหากับสิ่งต่างๆกับสถานการณ์กับเหตุการณ์กับสิ่งรอบข้างนะคะเรียกว่าดูเหมือนจะแบบเครียดไปหมดเลยทีเดียวนะสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้คือการประคับประคองนะคะหรือการวางแผนนะคะสิ่งต่างๆให้รอบคอบให้รัดกุมนะคะคุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ประคับประคองไปก่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะหรือว่าธุรกิจกิจการการค้าขายเห็นไหมมันมีความเหนื่อยนะคะถามว่ารักไหมนะเรียกว่าคุณก็รักงานนี้นะคะคุณก็รักสิ่งที่คุณทำนั่นแหละแต่บางทีมันก็เหนื่อยแทบขาดใจเหมือนกันจนตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะอยู่ต่อหรือจะพอดีหรือจะเอายังไงดีนะคะกับงานกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะมันบางทีมันหนักหนาสาหัสมันเหนื่อยแทบขาดใจเหมือนกันนะคะแล้วคนวันพฤหัสวันนี้นะเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีงานให้ดีจะได้ไม่ก่อเกิดปัญหาอาจจะเป็นงานเก่านะคะที่เราเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการย้อนกลับมาให้เราต้องแก้ไขด้วยนะ หรือถ้าการเงินนะคะวันนี้2เหรียญการเงินเนี่ยยังถือว่ายังบริหารยังหมุนได้นะคะแต่ก็ต้องวางแผนนิดนึงเพราะมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระเกิดขึ้นก็ได้ด้วยหรือบางคนเนี่ยนะคะเรียกว่าบัตร ATM นี่กดเข้ากดออกเลยนะบางคนวิ่งเข้าวิ่งออกเลยนะคะกับโรงรับจำนำเพราะฉะนั้นช่วงนี้วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีโชคลาภพอมีแต่มีไม่มากนะคะเรียกว่า เอาแต่พอเล็กน้อยก็แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะในเรื่องของโชคลาภส่วนความรักใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่นะคะหรือกำลังแอบนอกใจแฟนต้องระมัดระวังนะคู่ครองคนรักของคุณอาจจะจับได้นะคะถามว่ามันมีดวงของการเลิกราไหมไพ่ยังขึ้นว่ายังไม่ได้เลิกรากันนะความรักของคุณในวันนี้ดูเหมือนยังค้างคายังคาราคาซังยังไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะก็เรียกว่าคุณจะคุยกับใครจะคบกับใครก็ดูให้ดีด้วยนะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาโสดสนิทหรือเปล่านะคะเดี๋ยวตัวเราอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่3มือที่3ของคนอื่นได้นั่นเองค่ะสุขภาพวันนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกการยืนนะคะการเดินการทรงตัวนะคะอาจจะรู้สึกโซซัสโซเซนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอเพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข2และเลข9ค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์นะคะอิทธิพลของราชินีเหรียญนะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ของบุคคลเนาะที่ถือเงินอยู่นะคะเรียกว่าอาจจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนาะหรือว่า กำลังคิดว่าเอ๊ะจะลงทุนจะต่อยอดเงินยังไงดีนะคะ แต่ก็ไพ่ใบนี้ก็เรียกว่าก็ไม่ได้อยากเสียเงินเนาะหรือว่าไม่ได้อยากจะปล่อยเงินออกไปนะคะนั่งอยู่บนบัลลังก์ยังบ่งบอกในเรื่องของความมั่นคงนะคะในเรื่องของคำว่าการเงินหรือการงานนะคะขยันเข้าไว้ค่ะนะการเงินมีโอกาสที่จะงอกงามบางคนอาจจะกำลังรอคอยนะคะในเรื่องของคำว่ารายได้ผลผลิตเงินปันผลเงินออมนะคะเงินสหกรณ์เงินธกส.นะคะหรือเงินจากการเล่นหุ้นลงทุนนั่นเองนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้เนาะกำลังผลิดอกออกผลเลยทีเดียวนะคะเรียกว่ามัน ยังพอที่จะให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะหรือว่ามีรายได้นะคะในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินแต่ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ให้ต้องเสียเงินแบบที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้นะคะเพราะอิทธิพลของ Tower เนาะเรียกว่า Tower เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าสูญเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าสูญเสียในเรื่องของทางด้านการเงินนะคะหรือสุขภาพร่างกาย เรียกว่าทุกขลาภก็แล้วกันวันนี้นะถ้ามีเงินเข้ามาก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียออกไปหรือถ้ามีเหตุให้ต้อง เจ็บเนื้อเจ็บตัวก็อาจจะมีเหตุให้ต้องได้ทรัพย์นะคะลองดูนะบ้านเลขที่เก่าๆหรือว่า อะไรที่มันเกิดมีปัญหานะคะรถต้องซ่อมรถต้องอะไรเงี้ยก็เอาตัวเลขจากตรงนั้นนะคะไปซื้อนะคะอาจจะพอมีโชคอยู่บ้าง ส่วนการงานใครที่ยังทำงานอยู่นะคะวันนี้ก็เรียกว่าเหนื่อยแทบขาดใจเหมือนกันนะคะงานยุ่งงานวุ่นวายไปหมดนะคะอาจจะมีออเดอร์ด่วนๆงานเร่งๆเข้ามานะคะทำให้มันเกิดความฉุกละหุกนะคะความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าการงานที่ทำอยู่ยังถือว่ามั่นคงยังถือว่ายังสร้างรายได้ให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะหรือวันนี้อาจจะได้รับข่าวคราวเรื่องราวที่ทำให้คุณตกอกตกใจสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดหรือคิดไม่ถึงเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะเช่น Tower นะคะมันเป็นเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติเนาะที่อยู่เหนือการควบคุมจัดการของเราเช่นไฟไหม้นะคะตึกถล่มนะคะ แผ่นดินไหวอะไรแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะหรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะวันนี้ก็พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการโต้คารมหรือการปะทะกันก็แล้วกันนะตำแหน่งคนรักเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะตำแหน่งคุณก็เป็นตำแหน่งที่ดีเรียกว่าส่งเสริมดวงซึ่งกันและกันค่ะถ้าเป็นคนโสดนะคะให้คุณรู้เอาไว้เลยนะวันนี้มีคนแอบชอบคุณแอบมองคุณนะคะแอบติดตามคุณนะคะสุขภาพนะคะก็เรียกว่าวันนี้ Tower นะคะไพ่ Tower ขึ้นมานี่เรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะบางคนตกจากที่สูงตกบันไดนะคะหรือ Tower เนี่ยนะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะกินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีนะคะในเรื่องของอาหารกินร้อนช้อนกลางก็แล้วกันนะคะบางคนนี่เป็นโรคกระเพาะนะกินทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาเขาเรียกว่าโรคกระเพาะกำเริบนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้บางคนถ่ายท้องขั้นรุนแรงด้วยนะคะในวันนี้มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะมั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข7และเลข6ค่ะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์ The Fool นะคะ ชิลๆเลยนะ ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าสนุกสนานเฮฮานะคะ สดใสร่าเริงนะคะ เรียกว่ายิ้มรับวันใหม่นั่นเองนะคะ Magician ด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ ชอบหาความรู้สิ่งต่างๆ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นในช่วงนี้ รวมถึงไพ่ Magician เนี่ยมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่พอปัญหาของตัวเองเกิดความวิตกกังวลสับสนจะเอายังไงดีนะคะ มืดมิดหนทางเหลือเกิน แล้วก็คนวันเสาร์ระวังในเรื่องของความคิดตัวเองนะ เขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำนะคะ คิดในเรื่องราวเดิมๆ คิดในเรื่องราวเก่าๆ ที่มันอาจจะยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ The Fool นะคะ บางครั้งต้องปล่อยวางบ้างนะ ช่างมันบ้างนะคะ ทำวันนี้นะคะ ทำปัจจุบันนี้ให้มันดีที่สุดนะ ส่วนที่ผ่านมานะคะ เรายังกลับไปแก้ไขไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปล่อยวางไปก่อนเนาะ อนาคตยังไม่ต้องพูดถึงนะคะ วันนี้ดีเดี๋ยวอนาคตมันต้องดีนะคะ ทุกๆเรื่องราวทุกๆอย่างนะคะ มันมีหนทางเข้ามามันก็ต้องมีหนทางออกไปได้ด้วยเช่นกัน ให้เรามองแบบนั้นก็แล้วกันนะ แล้วก็งานเนี่ยนะคะ บางคนก็รู้สึกเบื่อๆนะคะ ช่วงนี้รู้สึกงานไม่มั่นคงนะคะ รู้สึกเหนื่อยๆกับงานเหลือเกินนะคะ คนที่ยังทำงานอยู่ ส่วนใครที่หยุดพักพักผ่อนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางนะคะ ไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขาก็ได้นะคะ เรียกว่าเดินทางไปพักผ่อนในช่วงวันหยุด แต่ถามว่าหยุดแล้วมีความสุขเต็มที่เลยไหมก็อาจจะสุขไม่ได้เต็มที่นะเขาเรียกว่าน่าชื่นอกตมนะคะข้างนอกยิ้มร่าเริงสดใสแต่ภายในใจนี้เครียดนะอึดอัดความทุกข์เยอะแยะมากมายเสียเหลือเกินนะคะ การเงินนะคะ หาเก่งค่ะ แต่ก็ใช้เก่งวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะ ไม่อย่างนั้นวันข้างหน้าอาจจะลำบากได้ หรือช่วงนี้มันอาจจะมีหนี้สินภาระที่เข้ามานะคะทำให้คุณเครียดทำให้คุณกังวลนะคะ เรียกว่าบางครั้งหาได้มามันก็ไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกไปนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆค่ะ ส่วนความรักถือว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเกื้อหนุนกันดีอยู่นะคะ แต่คนวันเสาร์อิทธิพลของไพ่เดอะฟูไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือเป็นคนโสด เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่มีคู่ก็ระวังคนรักของคุณนิดนึงนะคะเขาอาจจะกำลัง จ้องจับผิดคุณเพ่งเล็งคุณอยู่นะคะนะหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าหึงหึงหวงหวงคุณนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่ามีคนเข้ามาคุยเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ เรียกว่ามีคนเข้ามาคุยแต่ก็อาจจะแบบยังไม่ได้แบบชัดเจนกับคุณเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ใช้เวลาศึกษาดูใจกันนิดนึงก็แล้วกัน สุขภาพนะคะ วันนี้คนวันเสาร์อาจจะมีการเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา สายตาแพ้แสง สายตาสู้แสงไม่ได้นะคะ หรือคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดท้องปวดประจำเดือนด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ รักแท้มีอยู่จริงและกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วล่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข1และเลข8ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ